สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ Quality ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น คิว ซี คิว เอ นะคะ แล้วมีกระบวนการในเรื่องของการตรวจสอบชิ้นงานหรือว่า inspection เนี่ย เพื่อนๆสามารถมีวิธีการบอกเล่าอธิบายกระบวนการนี้ให้ถูกต้องตามหลัก process approach ยังไง ตอนนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิบอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ค่ะ ฟริงฟริงวันนี้นะคะดิบขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ซีรีส์ที่มีชื่อว่าแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการค่ะตบมือค่ะ ซีรีส์นี้นะคะจะเป็นการจับมือเพื่อนๆนะคะ สอนเขียนแผนภูมิเต่าให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เป็น guideline ที่ดีทีเดียวเลยค่ะ จริงอยู่นะคะ ซีรีส์นี้อาจจะไม่ใช่แบบว่าสามารถที่จะ Copy และเอาไปใช้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อย่างที่พูดหลาย ๆ ครั้งแล้วว่าเราจะต้องมีการประยุกต์ใช้ให้ตรงตามหน้างานเรานะคะ ถึงจะถูกต้องและครบถ้วนจริงๆค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมาถึงตอนที่เพื่อนๆรอคอยค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของกระบวนการที่มีชื่อว่าการตรวจสอบชิ้นงานค่ะ หรือว่า inspection นั่นเองค่ะ inspection หรือว่าการตรวจสอบชิ้นงานนะคะ ทั้งนี้ให้หมายถึง inspection ที่เป็น incoming หรือว่าชิ้นงานที่รับเข้าในกระบวนการนะคะ inspection ที่เป็น in process ค่ะ ก็คือชิ้นงานที่เราเพื่อนๆ production เนี่ยกำลังทำงานอยู่ แล้วก็ คิว ซี ไปสุ่มตรวจสอบเพื่อดูในเรื่องของคุณภาพว่าตรงไหมนะคะ แล้วก็ inspection ที่เป็นในส่วนของ เอฟ จี ค่ะ Finished Good Outgoing ก็คือที่เรากำลังจะส่งลูกค้าเนี่ย เราจะต้องมีการสุ่มตรวจสอบอย่างไรนะคะ ก็จะเป็นครอบคลุมประมาณนี้นะคะ ซึ่งในแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการในวันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาสู่กระบวนการนี้ ซึ่งกระบวนการการตรวจสอบชิ้นงานเนี่ยเป็น support process นะคะ เป็นกระบวนการที่เราใช้เพื่อในการสนับสนุนการทำงานนะคะ อาจจะไม่ได้มีแบบ contact ที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าโดยตรง แต่ว่าก็จะเป็นกระบวนการที่จำเป็นต้องทำอยู่ดีเนาะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเล่ากระบวนการภายใต้คอนเซปต์ของแผนภูมิเต่าเนี่ยดิบขออนุญาตพาเพื่อนๆมารู้จักเครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้ก่อนนะคะ ก็คือแผนภูมิเต่าค่ะ ตรงกลางตัวเต่าเขียนชื่อกระบวนการหรือว่า process ที่เราจะทำการเล่าเรื่องค่ะ หัวเต่านะคะ เราจะเขียน input ค่ะ หรือว่าปัจจัยนำเข้าที่เราจะใช้ในกระบวนการนี้ เราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ หางเต่าจ้าเขียน output ค่ะ หรือสิ่งที่เราต้องการหรือคาดหวังจากกระบวนการนี้เนี่ย เราคาดหวังอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็แตกแยกเป็นสี่ขาค่ะ ขาที่หนึ่งก็คือเรื่องของ machine and equipment ค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่เราจะใช้ในกระบวนการเนี่ยเราใช้อะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วพอเราเล่าเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่เราใช้ในกระบวนการนะคะ ก็ไปต่อในขาต่อไปค่ะ คือเรื่องของ man ค่ะ บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้มีใครบ้างนะคะ ช่วยบอกทีนะคะ แล้วก็เพิ่มอยากให้เพิ่มอีกนิดนึงเพื่อให้มันครบถ้วนแล้วก็เอาไปใช้ต่อได้ก็คือเพิ่มในเรื่องของ competency ค่ะ ความรู้ความสามารถที่บุคลากรคนนั้นจะต้องมีคืออะไร เสร็จแล้วข้ามไปเล่าเรื่องของ document หรือ how to ค่ะ ว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรในการอธิบายกระบวนการนี้ และสุดท้ายค่ะ คือเรื่องของเป้าเป้าหมายของกระบวนการนี้นะคะ ว่าเรากำหนดเป้าหมายหรือ เค พี ไอ ของกระบวนการนี้ว่าอย่างไร จะครบในส่วนของแผนภูมิเต่า แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเพื่อนๆไม่มีแผนภูมิเต่า เพื่อนๆไม่ต้องตกใจโอ้ยทำไงดีนะคะ เพื่อนๆสามารถเอา process flow chart มาอธิบายได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องหาให้เจอว่าในส่วนต่างๆ ที่มันตาม process approach เนี่ย มันไปโผล่อยู่ส่วนไหนของ process flow chart นะคะ อันนี้คือตัวอย่าง process flow chart ที่ดิบเอาให้ทุกคนดูนะคะ จะเห็นว่าในส่วนเนี่ยส่วนก้อนเนี้ยนะคะ ก็คือ input output แล้วก็ machine ค่ะ ก็มันจะผสมปนเปอยู่ในก้อนเดียวกันไม่ได้แยกออกมาอย่างชัดเจนนะคะ เสร็จแล้วเราก็หาต่อค่ะในส่วนของ man หรือว่า department บุคลากรที่เกี่ยวข้องคือใครนะคะ มันอยู่ในบาร์บนนั่นเองจ้า ซึ่งแต่ละฟอร์มจะไม่เหมือนกันนะ เพื่อนๆต้องไปหาให้เจอนะคะ แล้วก็มีในบาร์ของ document ค่ะ เป็นแนวตั้ง และสุดท้ายเราต้องเอา เค พี ไอ มาประกอบใช้ในการทำงานตัวนี้ด้วยนะคะ เราก็จะได้การเล่าเรื่องกระบวนการที่เป็นวิธีการอื่นที่ไม่ใช่แผนภูมิเต่านะคะ เล่าได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องหาให้เจอนะจ๊ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ดิบก็เมื่อเพื่อนๆเนี่ยมีความเข้าใจและในเรื่องของแผนภูมิเต่า หรือวิธีการเล่ากระบวนการผ่าน process approach นะคะ ดิบขอนำเพื่อนๆเข้าสู่แผนภูมิเต่าของกระบวนการ inspection หรือว่าการตรวจสอบชิ้นงานเลยจ้า วิธีการเขียนแผนภูมิเต่าหรือเล่า process approach ในส่วนของ inspection นะคะ ตรงกลางตัวเต่าค่ะ เราเขียนชื่อกระบวนการไปนะคะ ในที่นี้คือการตรวจสอบชิ้นงานค่ะ หรือว่า inspection นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วไปที่เริ่มต้นจาก input นะคะ input เนี่ยเราก็เขียนไปว่า เอ๊ะถ้าเราจะตรวจสอบชิ้นงานได้เนี่ย เราจะต้องใช้ปัจจัยนำเข้าอะไร ใช้เอกสารอะไร ใช้ข้อมูลอะไรนะคะ ในที่นี้เนี่ยดิบจะเขียนเป็นตัวอย่างให้เนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ไม่ผิดนะ สามารถ add เพิ่มได้ แต่ถ้ามีอะไรที่มันมันไม่ตรงตามดิฟหรือว่าดิฟพูดแล้วเพื่อนๆไม่มีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเอ๊ะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วข้อกำหนดมันกำหนดให้เรามีแต่ว่าเราไม่ได้ทำนะคะ Input นะคะก็พูดเอ่อในที่นี้ดิฟเขียนเป็นตัวของ incoming ตัวของ material ตัวของ product นะคะ work in process อาจจะเป็น product เอฟ จี นะคะ ก็คือที่เราจะใช้ในการตรวจวัด เป็นการอนุมัตินะคะ certificate of analysis นะคะ การตรวจวัดการอนุมัติในส่วนของเอกสาร ซี โอ เอ ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของตัว Product ค่ะ เรื่องของการติดแท็กค่ะ เรื่องของพื้นที่ในการตรวจสอบค่ะ เรื่องของ Limit Sample หรือชิ้นงานตัวอย่างที่เราจะใช้เปรียบเทียบในกรณีที่มันไม่ได้เป็นการตรวจวัดค่า อาจจะเป็นพวกเฉดสี ความมันวาว ความเรียบต่างๆนะคะ เราก็สามารถจะ list ใส่เข้าไปในส่วนของ Input ได้นะคะ ในส่วนของ Output ค่ะ ก็คือให้เพื่อนๆถามว่า แล้วเราอยากได้อะไรจากกระบวนการนี้นะคะ ในกระบวนการการตรวจสอบชิ้นงานเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้คงหนีไม่พ้นในเรื่องของแบบคุณภาพของวัตถุดิบ หรือคุณภาพของชิ้นงาน หรือคุณภาพของกระบวนการการผลิตนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะอยากได้เอกสารที่เป็นบันทึกในการตรวจวัดต่างๆนะคะ อาจจะอยากได้ในเรื่องของความถูกต้องความแม่นยำของเครื่องมือที่เราใช้ในการตรวจวัด อยากได้ในเรื่องของการติดแท็กต่างๆนะคะ อันนี้เราก็ list ออกมาในส่วนของ output นั่นเองค่ะ เมื่อเราเคลียร์ในส่วนของ input process output เรียบร้อยแล้วนะคะ อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงใน สี่ มุมมองค่ะ มุมมองที่ หนึ่ง ค่ะ คือเรื่องของ machine and equipment ค่ะ เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่เราจะใช้ในกระบวนการการตรวจสอบชิ้นงานเนี่ยมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ ตอบหน่อยสิคะ นะคะ ก็หนีไม่พ้นอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์เครื่องมือวัด ตัว jig นะคะ ตัว อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ตะกร้าแดงตะกร้าเหลือง list มาให้ครบนะคะ อันนี้ดิฟก็จะ list เป็นตัวอย่างให้ดู ส่วน man ค่ะ หรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการตรวจสอบชิ้นงานเนี่ยมีใครบ้างนะคะเอ่อก็หนีไม่พ้น คิว ซี อ่ะอาจจะมีฝ่ายจัดซื้อเนาะ ถ้ากรณีที่เป็นการตรวจวัดในส่วนของ incoming supplier นะคะ ฝ่ายผลิตเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าช่วยคิดด้วยนะ ถ้าเกิดว่าดิบคิดไม่ครบก็สามารถที่จะ list มาด้านล่างได้นะคะ เสร็จแล้วอยากให้ใส่เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ คือเรื่องของ competency หรือความรู้ความสามารถที่บุคลากรคนนั้นนะจะต้องมีเพื่อดำเนินการตาม process นี้ได้คืออะไรนะคะ ในที่นี้ดิบก็ใส่ในเรื่องของทักษะการตัดสินคุณภาพ อาจจะเป็นลักษณะของการมองชิ้นงานในรูปแบบของ appearance ต่างๆนะคะ เรื่องของการดู appearance item นะคะ เรื่องของการใช้เครื่องมือวัดนะคะ เรื่องของ รู้จักชนิดประเภทของชิ้นงานอะไรต่างๆ นานาที่เราจะใส่ให้เหมาะสมกับประเภทธุรกิจ หรือประเภทกิจกรรมที่เกิดขึ้นในองค์กรของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะสองขาสุดท้ายก็คือเรื่องของ document ค่ะ หรือเอกสารที่มันเป็น how to เอกสารที่มันจะใช้อธิบายอะว่าถ้าฉันจะทำกระบวนการนี้ได้เนี่ย ฉันจะต้องใช้ เอกสารอะไร หรือว่าฉันจะต้องมีขั้นตอนในการทำงานอะไรนะคะอ่ะเราก็ใส่มาในส่วนของเอ่อ document ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น procedure อ่ะเราเขียนรวมเขียนแยกอะไรก็ list ออกมา work instruction ในเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือตัว standard ต่างๆนะคะ ที่เป็นเรื่องของมาตรฐานที่ระบุไปและเราจะต้องทำการอ้างอิงตามมาตรฐานตัวนั้นนะคะ เรื่องของ เค พี ไอ นะคะ แล้วเราสุดท้ายแล้วและกระบวนการที่ดิฟกำลังคุยให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมันควรจะมีเป้าหมายเป็นเรื่องอะไรนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของของเสียในกระบวนการนะคะ ของเสียที่ส่งถึงลูกค้า customer complaint นะคะ ปัญหาของเสียที่หลุดรอดไปยังลูกค้านะคะ ในเรื่องของ ปัญหาการหลุดรอดของของเสียที่หลุดรอดจากการตรวจสอบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือ เค พี ไอ ค่ะ นี่คือ turtle diagram หรือการอธิบายในส่วนของการตรวจสอบชิ้นงานนะคะ เพื่อนๆสามารถเขียนแยกหรือเขียนรวมก็ได้นะ เพื่อนๆจะเขียนเป็นแบบ incoming เป็น in process แล้วก็เป็น เอฟ จี แยกกันเต่า สาม ตัวเลย หรือว่าเต่าตัวเดียวกันก็ได้ ประเด็นคือถ้าเพื่อนๆเขียนเต่ารวม เพื่อนๆก็ต้องมั่นใจว่า input output ใส่มาครบเอ่อ machine man material method ใส่มาครบนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าโอ้ยมันคนละหน่วยงานดูแลกันอ่ะ เพื่อนๆสามารถเขียนแยกได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดิวอยากให้อ้างอิงตาม process flow นะคะว่าเราเวลาเราเขียน process flow เนี่ยมันจะอยู่ส่วนไหนยังไงนะคะ ซึ่งตัวของ incoming อาจจะอยู่ในส่วนหัวในเรื่องของการเมื่อเราได้รับชิ้นงานจาก supplier มาแล้วเรามีการตรวจเช็คอย่างไร อยู่ส่วนกลางแล้วก็อยู่ส่วนท้ายนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดีไซน์ให้เหมาะสมกับองค์กรของเพื่อนๆได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่าตัวอย่างของแผนภูมิเต่าที่ดิฟเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ย มันเป็นตัวอย่างแค่นั้นนะ ตัวอย่างตัวอย่างนะคะ ดังนั้นเราไม่สามารถ Copy และเอาไปใช้ได้เลย เราจะต้องเอาไปประยุกต์ใช้ตามคอนเซปต์ที่ดิฟเล่าให้ฟังนะคะ ลองไล่ดูนิดนึงนะคะว่ามันครบถ้วนแล้วหรือยัง มันมีคอนเซปต์อันไหนตกหล่นไปไหมนะคะ ก็ฝากไปประยุกต์ใช้ในองค์กรเพื่อนๆด้วยนะคะ หากแม้ว่าตอนนี้มีประโยชน์นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกดิฟด้วยนะว่าตอนนี้มีประโยชน์มากมายนะคะ ก็ฝากติดตามซีรีส์ที่มีชื่อว่าแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการ The Series นะคะ ซึ่งวันนี้จะอยู่ที่ตอนที่ สิบ นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่สิบ ตอนยาวหน่อยนึงนะ แต่ว่ารับประกันว่าครบจบทุกกระบวนการแน่นอนนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ